สวัสดีค่ะจูนค่ะจากเจลาตันนะคะวันนี้นะคะก็มาชมต้นฟีกกันนะคะ ต้นฟีกเนี่ยนะคะเป็นสายพันธุ์เดียวกับมัลเบอรี่นะคะแล้วเขาชอบอากาศร้อนเอ้ยชอบอยู่ summer นะคะแล้วเขาก็ชอบแสงแดดร้อนๆค่ะ เอ่อประโยชน์นะคะของลูกฟีกเนี่ยนะคะจะช่วยในเรื่องของ anti oxidation นะคะ แล้วก็ในช่วยในเรื่องของการขับถ่ายด้วยนะคะแล้วก็เอ่อ กระดูกแล้วก็ระบบเลือดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นประโยชน์เขาเยอะแยะเลยนะคะเอ่อความหวานของเขานะคะ มีความหวานแล้วก็มีน้ำจุยซี่ค่ะนะคะ อันนี้เรามาดูต้นนี้เป็นต้นที่บ้านเลยนะคะเอ่อซื้อมานะคะจากโฮมโปรหรือบันนิ่งนะคะ ต้นนี้ตอนซื้อมาก็ประมาณระดับเอวเนี่ยนะคะ แต่มีลูกแล้วนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญค่ะ ก็เขาเกือบจะไม่รอดนะคะ เขาก็จะมีเอ่อมีตัว แบบ เอ่อติด มีปัญหานะคะในเรื่องของวัชพืชเอ่อหรือเรื่องของโรคนะคะ แต่จุนก็ช่วยเขานะคะ จนเขาเติบโตมาใหม่ค่ะ นี่เขาให้ผลในรุ่นที่สามแล้วนะคะ เรามาดูลูกเล็ก ๆ กันเลยค่ะ นี่ค่ะเขา เริ่มออกลูกเล็ก ๆ แล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็ใหญ่ขึ้นมาแล้วนะคะ ค่ะ ก็จูนก็ดูแลเขานะคะ เวลาเขาป่วยนะคะ เราก็จะรักษาชีวิตเขานะคะ เพราะว่าเขาให้ผลผลิตเรานะคะ และให้สุขภาพเราค่ะ ทุกชีวิตมีค่านะคะ โดยเฉพาะต้นไม้ค่ะ ก็ให้ความสุขเรานะคะ เรารักเขาแล้วเขาก็ให้ความรักตอบให้เราค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเอ่อมัลเบอรี่ พันธุ์มัลเบอรี่ต้นฟีกนะคะ ต้นใหญ่กันที่บ้านพี่คนไทยที่เจลาตันเลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะต้องขอบคุณพี่ปุ๊กกี้มากเลยนะคะ ที่อนุญาตนะคะ ให้มาเก็บผลไม้สดๆจากต้นนะคะ ต้นฟีกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยค่ะ โอ้น้องหมา น้องหมาจ๋า นี่เลยนะคะ ก็เนี่ยนะคะผลนะคะ ผลน่าทานมากเลยค่ะ สดๆเลยนะคะ ไม่มียาฆ่าแมลงนะคะ เราจะตัดที่ขั้วนี่นะคะ เดี๋ยวดูนะคะฮัลโหล เขาชอบทานค่ะมาเลย ฮัลโหล good good girl เอ้ยเขาไม่กินนะคะพี่ อ่ะอ่ะอ่ะอย่าแย่งกันลูกให้กัน อ่ากินกินพี่เนียรับ อ่ะอย่าแย่งกัน อย่าแย่งกันโหหมาสุขภาพดีค่ะ แบ่งกันกินนะคะ อืมหวานค่ะ โอเคค่ะ เรามาเก็บกันต่อเลยนะคะ งอมงอมเลยค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ เอาไปเล็กๆน้อยๆนะคะ แบ่งกันทานนะคะ เพื่อนคนไทย ที่เจลาตันนะคะ ต้นเท่านี้นะคะ ให้ผล งามมากเลยค่ะ เรามาดูด้านนี้กันเลยค่ะ โอ้โห วิตามินซีนะคะ ลูกฟีกนี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูผ่าดูใกล้ๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ น่าทานมากเลยงอมมากเลย เดี๋ยวสักครู่นะคะ มาเลย เอลลา เอลลา สักครู่นะคะ เอลลา วัดมา come in come in come in where one two three งอมค่ะเขาชอบค่ะ เก่งมากเลยลูก เก่งมากเลย โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามช่อง JuneWesternAustralia กดกระดิ่งกด subscribe ช่อง JuneWesternAustralia ในการทำคลิปครั้งต่อไปนะคะ